ถ้ามาพูดว่าใครเสียประโยชน์ญาติโยมเสียประโยชน์ นี่ออกมาเป็นรูปธรรมถ้าทำตรงนั้น แต่เราไม่ได้ทำตรงนั้น เราหมดค่าใช้จ่ายไป600 ล้านเนี่ยมันเป็นอะไรเป็นนามธรรม ไม่เห็นเลย เห็นไหมไม่เห็นเลย คนที่จะได้รับประโยชน์ ก็คือลูกหลานญาติของผู้ป่วยโรคไต ใช่ไหม ที่เห็นว่าลูกเราผัวเราเมียเรา ได้เคยมาใช้ประโยชน์ตรงนี้ อ้าวเชิญสิอ้าว ได้เคยใช้ประโยชน์ตรงนี้เขาก็ดีใจ แต่พอเขาตายแล้ว ก็แล้วกันไป อ้าว ไม่เคยมีน้อยราย ที่ห้องล้างไตมีอยู่2 ราย
พี่คุยตัวว่างก่อนให้หลวงพ่อก่อน
ขอบใจ มีอยู่ประมาณสัก 2-3 ราย ที่มารับเลี้ยงผู้ป่วยโรคไต3 เดือนครั้ง4 เดือนครั้ง มาตั้งอาหารเลี้ยงกันถามบอกโยมมา ฉันไม่ลืมพระคุณห้องล้างไตนี่ค่ะ สามีดิฉันจากไป โดยสงบไม่ทุกข์ทรมานเพราะที่นี่ เขาก็มานี่อยู่3 ราย17 ปียังมี3 รายนะ โยมคิดสิเรายังปลื้มใจนี่คือประดุจหนึ่งน้ำฝน ที่โรยลงมาทางจิตใจเรา สิ่งเหล่านี้ เราทำแล้ว โรงเรียนในเขตคลองสาน ไม่เคยมีในเขตคลองสานมัธยม เราเห็นแล้วความจำเป็นตรงนี้มันต้องมี เราก็ขอสมัยก่อน ผู้แทนสสก็มารับปากเยอะแยะเสร็จเราผมจะสร้างโรงเรียนให้อย่างนั้นให้อย่างนี้ให้ และแล้วก็แล้วกันไป เราจึงต้องมาสร้างเองหมดไปประมาณ60 ล้าน เด็กปัจจุบันนี้เป็นหมอจบอะไรมาเยอะแยะแล้ว โยมถามจริงๆอ่ะ พ่ออรชุนก็ตามใครก็ตามใครเคยเห็นบ้างว่าใครไปลงโฆษณาให้ วัดสุทธารามบ้าง ใครไปประชาสัมพันธ์ให้มูลนิธิบ้าง ไม่มีเลย แล้วก็แล้วกันไป ไม่เคยมี แต่ถ้าในขณะเนี้ย ลองสิใครมานั่ง ด่าเจ้าคุณพระพิศาลหน่อยเจ้าคุณพระพิศาลเสียศูนย์ ลุกไปตบเขาถ้าเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชายเตะปากมันเข้าเท่านั้นละโอ้ยถ่ายไอ้รูปออกมาเป็นเอ๊ะอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นพระไอ้วิดีโอ โยมเชื่อไหมไม่ต้องจ้างโฆษณาเลย อุ้ยรับรองใหญ่โต แม่วัดสุทธารามนี่ดังเหลือเกิน แม่เห็นไหม เราดูเนี่ยเพราะจิตใจของพวกเราเนี่ย นะ ขณะเราตรงเนี้ยโยมหูตาไม่ดีเนี่ยเรากำลังพูดอยู่ตรงเนี้ย ขณะเดียวกันมีคนตบกันตรงเนี้ยเราบอกโอ๊ยตบกันทำไมตบกันทำไมหยุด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 พวกคุณออกไปดูมันเลยเห็นไหม นั่นอกุศลใช่ไหมที่เขาตบกันเพราะความโลภโกรธหลงใช่ไหม โลภะโทสะโมหะ ไปแล้วเราไปดูตรงนั้นทิ้งเราหมดแล้ว ขณะเดียวกัน พระ เกจิอาจารย์ดูเหมือนจะเป็นหลวงพ่อคูณ ท่านเคยปรารภว่า นิมนต์กูไปเสกนะ ถ้าเกิดมีสมเด็จพระราชาคณะไปสังฆราชไปอย่าเอากูไปนะกูไม่ไปนะ กูรู้กูไม่ไปถ้ากูไปเสร็จกูกลับเลยนะถ้ารู้ เพราะอะไรเพราะหลวงพ่อคูณท่านเป็นพระผู้ อ่อนน้อมถ่อมตน ท่านไปเห็นแล้วท่านคงสะเทือนใจ เพราะว่ามีคนนั่งคุยกับสมเด็จอยู่ พอนั่งคุยกันเสร็จแหมสมเด็จเขาพูดทุกคนอุ้ยประนบนบนอบกราบไหว้อุ้ย เรียบร้อยเหลือเกินคุยกับหลวงพ่อสมเด็จ ขณะเดียวกันพอหลวงพ่อคูณว่าอุ้ยหลวงพ่อคูณมาแล้วหลวงพ่อคูณมาแล้วแจกเหรียญด้วย มันทิ้งสมเด็จเหลือองค์เดียวว่ะ ไปหาหลวงพ่อคูณหมดเลย สมเด็จนี่เสียผู้เสียคนเลยนะ มันเสียความรู้สึก หลวงพ่อคูณเห็นสภาพอย่างนี้ท่านถึงบอกว่าต่อจากนี้ไปท่านไม่รับแล้วนะถ้าเกิดนิมนต์เกี่ยวกับมีสมเด็จไปด้วยอะไรไปด้วยเนี่ยเห็นไหม และท่านทั้งหลายต้องดูว่า เวลาเขาบอกว่าหลวงพ่อคูณเฮียนเหรียญหลวงพ่อคูณนั่นดี ก็เป็นวัตถุ นะ คนก็ไปถามว่าหลวงพ่อรู้ไหมมันเป็นโจรน่ะ กูจะไปรู้อะไรเวลามันมาขอเหรียญกูแจกมันไม่ได้เป็นโจรนี่ แต่นี่มันเป็นโจรกูจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ เนี่ย ฉะนั้นท่านทั้งหลาย วัตถุต่างๆเนี่ยที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย ก็เป็นเพียงแต่เครื่องระลึกนึกถึง ไม่ให้พวกเราตั้งตนอยู่ในความประมาท ต้องการให้พวกเราตั้งตนอยู่ในความ ดีระลึกนึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ อาจริยคุณ เราจะดูได้ว่า พระพุทธศาสนาของเราเนี่ย หรือพระสงฆ์ ได้ช่วยค้ำจุน ประเทศชาติบ้านเมืองมาหลายครั้งเหลือเกิน มากมายเยอะแยะ โยมมึงว่าสักคำเอาภาคไหนล่ะพ่อมหา เอาภาคไหนเอาพระเกจิอาจารย์เนี่ย เอาภาคใต้นะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เราบอกหลวงปู่ทวดนี่ก็400กว่าปีก็เกี่ยวกันอย่างนั้น เหยียบน้ำทะเลจืด ใครมีหลวงปู่ทวดไม่มีตายโหง คนไปถามว่าหลวงพ่อก็ห้อยเหรียญหลวงพ่อแล้วเนี่ยทำไมตายโหงอ่ะหลวงพ่อคูณเฮ้ยมึงเหยียบเท่าไหร่ลูกมึงเนี่ยเหยียบเท่าไหร่โธ่160 150กูลงตั้งแต่70 80แล้ว กูไม่อยู่แล้ว กูอยู่ไปกูก็ตายที่หลวงพ่อคูณก็บอกแบบนี้ แล้วเราลองดูในภาคใต้ ก็ระลึกนึกถึง จังหวัดอะไรดีพัทลุง มหาเคยได้ยินไหมมหาช่วยนะ เห็นไหม อาจารย์โยมอรชุนเคยได้ยินไหมมหาช่วยอ่ะ มหาช่วย พม่ายกทัพเข้ามา มาตีทางใต้ตีทุกทิศเลย รัชกาลรัชกาลที่หนึ่งให้เสด็จในกรม ยกทัพออกไป ช่วยกันสนับสนุนขับไล่พม่า ประชาชนในจังหวัดพัทลุงหนีเข้าป่าหมด ไม่มีใครอยู่ในตัวจังหวัดไม่มีใครอยู่ในบ้านเรือนเพราะเกรงพม่ากัน หลบหมด คนก็ไปบอกมหาช่วย ไปเถอะไปหลวงพ่อไป พม่ามันจะมาแล้ว กูยอมตายมาที่นี่แหละ ไม่ไป ประชาชนเอาหลวงพ่อไม่ไปมหาไม่ไปไม่ไปก็ไม่ไป มารวมกันอยู่ที่วัด พอรวมกันอยู่ที่วัดเสร็จมหาช่วยก็ แหมประชาชนแถวนี้ดีนะก็เลยบอกว่า เอาจีวรมา ฉีกเข้าพอมาฉีกเสร็จเรียบร้อยก็แจกคนละอันคนละอันท่านก็นั่งบริกรรมสวดเป็นสิริมงคลแจกกันไป ขณะที่บริกรรมนั้นเกิดฝนฟ้าผ่าขึ้นมาฝนตกขึ้นมาคนก็กล่าวว่าเป็นอัศจรรย์ แล้วก็ ด้วยเหตุเนี่ยมหาช่วยก็จึงเป็นผู้นำ เข้าไปในป่าที่คนไทยทิ้งบ้านเรือนกัน ไปบอกนี่มหาช่วย ประชาชนทั้งหลายออกมานี่มหาช่วย ประชาชนออกมาแล้ว เราเองจะตายอย่างมีที่ฝังหรือไม่มีที่ฝัง บอกต้องการมีที่ฝังถ้ามีที่ฝังต้องกลับบ้าน ไปรวมตัวกัน ปรากฏว่าขณะนั้นน่ะเขาก็เอามหาช่วยนั่งเสลี่ยงเลย พอนั่งเสลี่ยงมาเสร็จก็อยู่ไอ้ตรงแม่น้ำ พม่าก็ยกมาพอดี มหาช่วยก็อยู่ตรงนั้นประจันหน้ากันเลย จะประจันบานกันอยู่แล้ว ไอ้พม่ามันเกิดรู้ว่าเสด็จทัพของเสด็จในกรมเนี่ยทัพหลวงเนี่ยยกมาโอบหลังแล้ว พม่าก็กลัวตะลึงตลาดเลยกลัวเลยยกทัพหนีเลย ยังไม่ทันประจันบานกันเลยเป็นเพียงแต่กิตตินุภาพของมหาช่วยนั่งเสลี่ยงเท่านั้นน่ะ พม่าหนีหมดแล้ว ทุกคนอุ้ยมหาช่วยเก่งแล้วเกินมันเห็นมหาช่วยนั่งเสลี่ยงตอนนั้นกลับหมดเลย โอ้โหเก่งเหลือเกินพระไทยนี่ พม่าต้องหนีกลับหมด จากนั้นเมื่อพม่าหนีกลับเสร็จมหาช่วยมาพิจารณากายในกายจิตในจิตธรรมในธรรม ศีลเราจะบกพร่องไหมเนาะ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวคนจะตำหนิติฉินนินทา ลาสิกขาเลย เพื่อรักษาไม่ให้คนตำหนิติฉินนินทา และแล้ว พอลาสิกขาเสร็จก็มาเข้ารับราชการ รับราชการเสร็จเรียบร้อยปัจจุบันเนี้ยตรงสี่แยกเข้าจังหวัดพัทลุงอ่ะ มี มงคลนุสรณ์ ตรงหนึ่งอ่ะเป็นพระสี่มุมเมือง องค์หนึ่ง ล้นเกล้ารัชกาลที่5สร้างพระสี่มุมเมืองไว้ องค์หนึ่ง อีกมุมหนึ่งตรงข้ามกับพระสี่มุมเมืองเป็นรูปหล่อของท่านปัญญานันทะหลวงพ่อปัญญานันทะ อีกมุมหนึ่งเป็นรูปหล่อมหาช่วย แต่เป็นฆราวาส แล้วก็มีรูปข้างหลังอ่ะแกะเกี่ยวกับ สงครามต่างๆ ถ้าเกิดเรายกตรงนี้มาล่ะบรรพชนเราช่วยเหลือชาติบ้านเมืองมาอย่างเนี้ย หลวงพ่อแช่มก็เช่นเดียวกัน จังหวัดฉลองจังหวัดภูเก็ต เนี่ย ถ้าเกิดมาพูดกันอีกหน่อยนึง ความเชื่อมั่นของคนน่ะใครไป บังคับเอาปืนไปจ่อบ้างอ่ะต้องเชื่ออย่างนี้ต้องเชื่ออย่างนี้แต่พวกท่านทำกันเอง อีหนูคนหนึ่งเป็นสาวเป็นแซ่ มันเป็นอะไรไม่รู้นั่นนี่ พ่อแม่อีหนูมันเป็นอะไรเนี่ย ไม่ได้รู้เป็นอะไรมันจะตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ไม่รู้จะทำไงมึงไปทำอะไรผิดครูผิดอะไรเปล่าๆจะไม่ได้ทำอะไรเลย พ่อแม่ก็คั้นไปคั้นมาถามไปถามมา จงไม่ทำก็ไม่ได้นะ หนูตั้งใจว่า หนูทำตรงนี้ประสบความสำเร็จ หนูจะเอาแผ่นทองเนี่ย ไปปิดของลับของหลวงพ่อแช่ม ปรากฏว่ามันสำเร็จขึ้นมา พ่อแม่ได้ยินอีหนูเฮ้ยมึงไปบนบานไปอธิษฐานจิตอย่างนั้นทำไมมึง นั่นเหรอเอาลูกสาวไปหาหลวงพ่อแช่ม ว่าไงโยมมาทำไม ก็เนี่ยจะเอาอีหนูมันเอาแผ่นทองมาปิดของลับหลวงพ่อนี่สิ โอ้ยหลวงพ่อแช่ม มึงอะไรเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่ามันไปบนอธิษฐานจิตอย่างนี้มึงบนอะไรบ้าๆอย่างนี้กูไม่ปิดมึงไม่ปิดไม่ปิดมึงปิดอะไรกู ในที่สุดหลวงพ่อแช่มมันเรียกทำไมเด็กคนมันก็จะตายไอ้พ่อแม่ก็นั่งอ้อนวอนหลวงพ่อแช่ม ในที่สุดหลวงพ่อแช่มมันเรียกทำยังไงก็เอาไม้ตะพดไม้เท้าเนี่ย เอาจับตรงไอ้ตรงหน้าท้องท่านแล้วก็ยื่นไม้เท้ามาให้อีหนูเนี่ยมันปิดทอง พอมันได้ปิดเสร็จแล้วนั้นมันหายเอ้าจะว่าไงล่ะ นี่กำลังใจไหม ทำไมนักเทศน์ต่างๆเนี่ย ญาติโยมที่รู้ ธรรมะต่างๆไม่อบรมสั่งสอนลูกตัวเองมั่งอะกาละเทศะอะไรควรอะไรไม่ควร พระท่านอยู่ในวัดท่านดีๆเนี่ยเนอะ ก็ไปด้านท่านถ้าไม่ให้ถ้าไม่เอาไม้ตะเท้าตอกมา ลูกเขาตายก็มานั่งเฉ่งหลวงพ่อแช่มอีก ใช่ไหม นี่บังเอิญหลวงพ่อที่ก็เมตตาเอ้าปิดก็ปิดว่าเอาตรงไม้เท้าเนี่ย แล้วคิดมันอย่างนั้นน่ะ ไม่ต้องอื่นไกล โยมมาที่วัดกันเนี่ย นะ ใครเคยไปให้ข่าวบ้างอ่ะ ไม่เคยมีหรือให้ข่าวไปก็ไม่เป็นข่าว เห็นไหม ฉะนั้นเนี่ยสังคมเราจะดีได้ต้องหันหน้าเข้าปองดองสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ถ้ามากแม้นว่าเราดึงความสามัคคีกลับมาไม่ได้ ก็จะเหมือนต้นไม้ที่ยกไว้เบื้องต้น มันก็ต้องเหี่ยวเฉาอับเฉาไปแน่นอน ขอให้พวกเรา จง เป็นกลุ่มน้อยๆก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย คิดแต่ว่าอะไรที่จะเข้าถึงท่านได้ เท่ากันหนึ่งดึงวัดเข้ากับชุมชน และดึงชุมชนเข้ากับวัด พวกเรา มีแรงหน้าที่สนับสนุน เราก็ทำตามหน้าที่ของเราที่จะพึงมีพึงได้ นะ นอกจากนี้แล้วผู้ที่เป็นพี่เลี้ยง ก็บอกว่าขอเจ้าหน้าที่เขาบอกมาว่า ขอให้เก็บถุงพลาสติกที่ใส่หมอนใส่เสื่อใส่ผ้าห่ม เก็บไว้สักหน่อย พอท่านกลับไปแล้วเนี่ยเขาซักเสร็จเรียบร้อยตากแดดเสร็จไม่มีถุงใส่ ต้องไปซื้อครั้ง800-900 บาท ฉะนั้นไอ้ตรงนี้เราช่วยกันเก็บได้ก็ช่วยกันเก็บให้หน่อย นี่เรื่องถุงพลาสติก ประเด็นต่อมา พวกเราท่านทั้งหลาย ตอนเช้าเมื่อสวดมนต์ไหว้พระเสร็จพอสวดเสร็จท่านก็ไปนั่งกินกาแฟบ้างส่วนน้อย ส่วนมากก็มาตรงนี้ ถ้าเกิดเขาถ่ายรูปไปนี่เหรอ มาถือศีลกินเพลวัดสุทธา ไม่มีความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคุณอรชุนไม่บอกกันบ้างเหรอ ให้มันแตกแยกเป็นนิ้วฝ่ายไปตรงนู้นฝ่ายไปตรงนั้น เกิดความเสียหายกับวัดเกิดความเสียหายกับผู้นำ ฉะนั้นขอจะทำอะไรก็ให้พร้อมเพรียงกัน นะ ว่าไงนะ ไม่ใช่สิ ระหว่างที่เราสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยมันสว่างเรียบร้อยฟ้าแจ้งจำปางนะจ้า ใช่ไหมเราก็ถึงเวลาทานอาหาร แต่ส่วนใหญ่มาทานอาหาร ส่วนน้อยไปทานกาแฟ พอส่วนใหญ่ก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยพวกทานกาแฟก็เสร็จ ทานกาแฟเข้ามานั่งกินข้าวต่อไอ้ทางนี้เก็บถ้วยชามเสร็จเรียบร้อยหมด ต้องมานั่งคอยเก็บคอยล้างให้พวกท่านอีก ฉะนั้น เราไม่มีเจ้าหน้าที่เพียงพอปัจจุบันนี้เราให้ไอ้กุมารเนี่ยเราเรียกกุมารเนี่ยนะ ให้มาร่วมด้วยช่วยกันบริการพวกท่าน ซึ่งไอ้กุมารเหล่านี้เป็นเด็กนักเรียนที่มูลนิธิอุปถัมภ์ค้ำชูให้ศึกษาเล่าเรียนจนจบแล้วก็มีกำลังเรียนอยู่ก็มี เป็นนักศึกษาก็มีมาช่วยดูแลพวกท่าน เพราะแม่รัตนาเนี่ย สุขภาพก็ไม่ไหว เพราะแม่รัตนาเป็นน้องอาตมาไม่กี่เดือน เกิดปีเดียวกัน แล้วพอตัวเองเนี่ย กลัวที่สุดตอนเนี่ย ตายไม่ว่าหรอก คนมาดูหมอมานั่นแล้วก็บอกระวังเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะเพราะว่ามันปวดตรงไหล่แล้วมันชาปลายนิ้วหมด เมื่อวานนี้ ไปโรงพยาบาลเอกชน เขาก็มาเจาะเลือดเอาไป ตรวจไปทำอะไรเยอะแยะ พอนั่นเสร็จไปไม่ไหวพาไปหาหมอไทย หมอไทยก็จับเส้นนวดเสร็จ โยมสนิทคุ้นเคยกันเอาไปหาหมอจีน ครอบแก้วฝังเข็ม โอ้โห มาวันนี้ แม่รัตนาบอกไม่ได้นะต้องไปเปิดบอกจะไปเปิดยังไง โยมอีกคนหนึ่งลูกไม่ฟื้น ผิด น่าสงสารเหลือเกิน จำไว้นะพวกท่านเป็นเศรษฐีพระคิริ้วห่อทองทั้งหลาย นะ ไอ้เจ้าชื่อน้องเอก เกษียณออกมา ได้เงินมาประมาณกี่ล้านไม่รู้เนี่ยลูกไม่ฟื้นเราเนี่ย ถูกเขา หลอกไปอะไรไปเงินหมด ไม่ได้คืนกลับมา คิดสั้นตัดช่องน้อยแต่พลอยตัวกระโดดน้ำตาย เขาก็มาบอกเราว่าเอกหายไปหลายวันแล้วเราก็เลยรีบเรียก ตำรวจมาถาม ศพลอยเมื่อวานนี้ เราก็บอกไปรับศพมานี่มาตั้งแล้วศพนี้ขึ้นตั้งศพใหม่เข้ามา น่าเศร้าสะเทือนใจ คนที่มีไหวพริบปฏิภาณชาญฉลาดในทางการโกง พวกเราต้องระมัดระวังนะโดยเฉพาะอาตมาไม่ห่วงใครเท่ากับห่วงแม่ใหม่ เพราะแม่ใหม่นี่ร่ำรวยเหลือเกิน เป็นเศรษฐีสมุทรสาครมีที่ดินเยอะ แม้อาตมาก็จะฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเป็นหลาน จะทำพินัยกรรมฝากไว้ให้อาตมาบ้างนะ เนี่ยฉะนั้นเนี่ยต้องฝากไว้ด้วยนะเนี่ยคนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด แล้วพอมาปัจจุบันนี่เห็นไหม นักร้องนักแสดงก็ถูกมากมายเราต้องระมัดระวัง เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ระมัดระวังก็ตั้งตนอยู่ในความประมาท เพราะ คุณอรชุนผู้ที่เป็นผู้นำของพวกเรา ต้องการให้พวกเราไม่ประหยัดไม่ประมาท ทำอะไรให้มีสติปัญญา จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยได้ เห็นไหมแล้วความประมาทเป็นบ่อกเกิดแห่งความตาย คนคนหนึ่ง เป็นลูก คนมีอันจะกิน ประมาทเหลือเกิน ถือว่าเป็นลูกคนเดียว ก็ กินเงินพ่อกินเงินแม่หมดเยอะแยะ แต่แล้วก็ไป ดื่มเหล้าเมายาเสร็จ ขับรถกลับ ลุ่งสังสาง ชน รถเจ้าหน้าที่ทำความสะอาด ตายคาที่ ดูสิ เนี่ย มันเป็นความประมาททั้งนั้น ฉะนั้นขอให้พวกเรา จงเดินเทสบายของล้นเกล้ารัชกาลที่5รัชกาลที่5ด้วยรัชกาลที่9เป็นสำคัญ และ ด้วยเหตุนี้ ท่านอรชุนจึงต้องการให้พวกเราไม่ประมาท อย่าเป็นเหยื่อของคนฉลาด ถึงเราจะโง่ก็โง่ภายนอกแต่ภายในเรามีสติปัญญา คุณอรชุนปรารถนาเท่านี้ แล้วเราก็เคยปรารภกับคุณอรชุนว่า คนที่มาเนี่ยไม่ประสงค์ที่จะไปเก็บสตุ้งสตังทุกอย่างไม่เอาเลยทางวัดไม่ได้อะไรทางวัดก็ดีใจแล้วพวกท่านมาให้ทางวัดได้ทำบุญน่ะ ดีใจแล้ว แล้วท่านไม่ได้มาเป็นภาระกับทางวัดเลย แต่มาสนับสนุนกิจกรรมของวัดให้วัดลืมตาปากได้พูดกับใครก็ได้โอ้ยโดยการนำของพระอรชุนคนพิการทางสายตามาตั้ง 70-80 คน โอ้โหปลื้มอกปลื้มใจแม่ละไมนี่หน้าบานกระด้งคุยกับใครก็โอ้ยแม่ละไมดีนะเอากงเกลือมาให้พวกเราไปใช้กันเนี่ย แม่รัตนามาเป็นเจ้าภาพใหญ่เห็นไหม แล้วแม่รัตนาเนี่ยบอกหนูไม่ไหวแล้วนะหลวงพี่เนี่ยท่านเจ้าคุณไม่ไหวแล้วบอกไม่เป็นไรไม่ไหวไม่เป็นไรคนอื่นก็ยินดีมารับช่วงต่อเหมือนกัน แม่รัตนาก็บอกไม่ได้มาแล้วต้องให้ พวกพี่น้องเราเนี่ยได้ประโยชน์เอามาเกจะเป็นสโต๊กสเติร์กอะไรเนี่ย แล้วก็ เลือดจางไม่อะไรกระดกกระดูกเป็นไงพวกเราก็ไป บำรุงรักษากันได้ นี่ทุกคนให้กำลังใจซึ่งกันและกันพวกท่านมาก็ให้กำลังใจวัดวัดก็ปลื้มอกปลื้มใจ เห็นไหมเรียกเรามีน้ำใจต่อกัน น้ำใจนี่ขอเป็นน้ำใจของเมตตา ที่มีเมตตาต่อกัน มีกรุณาต่อกัน มีมุทิตาจิตต่อกัน วางเฉยต่อกัน เพียงเท่านี้ถ้าเกิดยึดได้ รับรอง แล้วถ้าเกิดพวกเราอยากเป็นเศรษฐีคนบอกพระนี่ทำอะไรเป็นเศรษฐีได้ก็พระเนี่ยพระดูหมอพระอะไรเนี่ยมึงยังถ้ามึงรู้ลอตเตอรี่ออกแล้วมึงเดินซื้อหมดแล้วจะทำให้พระยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย ถูกต้อง พระช่วยตัวเองไม่ได้แต่พระให้กำลังใจได้ แต่คุณอยากรวย คุณทำตามที่พระพุทธเจ้าสอนบอกไว้สิ หัวใจเศรษฐีมีอะไรอุอาคาสะ ขยันหาทรัพย์ รู้จักรักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้ รู้จักคบคนดีเป็นมิตร รู้จักการดำเนินชีวิตในทางที่ถูก อาตมายังแคล้วคลาดปลอดภัยนะโยมนะ ท้าวเวสสุวรรณที่นี่คนมาบูชากัน เดี๋ยวนี้จางลงไปปรากฏว่ามีกระแสอย่างอื่นนี่เมื่อ 3-4 วันที่แล้ว เขาก็รู้มาตรงนี้มาดูท้าวเวสมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณเสร็จก็ไปหาเรา หลวงพ่อช่วยดูหมอหน่อยเถอะ เราก็นี่มันเป็นพวก สื่อมวลชนนี่หว่าจะมาดูหมอเอ้าโยมจะดูหมอนี่ไม่ดีเลยครับจะให้หลวงพ่อช่วยดูหมอหน่อย อ้าวได้โยมไปนี่ ฉันมีสำนักอยู่ตรงนี้ก็จูงไป 3-4 คน จูงไปไหนรู้ไหม ไปห้องล้างไต ก็หมออยู่ตรงนั้นนี่โยมหมอเนี่ยโยมหมอพูดเห็นไหมนี่หมอมนชัยหมออะไรนี่รูปหล่อได้เห็นไหม ไม่ใช่ หนูไม่ได้มาดูหมอตรงนี้อ้าวก็โยมไม่บอกว่าจะมาดูหมออันไหนก็เลยพามาบนนี้ดูหมอเห็นไหม อ้าว มันมาดูดวงอ้าวดูดวงเหรออ้าว ดูดวงบอกไม่เป็นไรอ้าว มีดวงมีตัวอะไรบ้าง ดอเด็กวอแหวนงองู เด็กใครวิ่งเก่งเงินดีไงเล่า <laughs> ไม่ใช่บอกไม่ใช่อ้าว นั่นก็ดอเด็กดิ้นรนเก่ง พวกท่านดิ้นรนมาวัดสุทธาไหมเนี่ย ดิ้นรนมาซ้อนมอเตอร์ไซค์มามั่งเดินมามั่งถามคนอื่นมามั่งนี่ดิ้นรนมาถึงวัดสุทธานี่ดอเด็กดิ้นรนเก่ง และท่านต้องการมาหาวิชาความรู้การตรวจสุขภาพก็ตามมาฟังการบรรยายก็ตามนี่วิชาดีไหมต้องการวิชาดีไหม เห็นไหม งองูอะไร งานดีไหม เพื่อท่านได้ฟังเสร็จเขาสอนการนอนเป็นอย่างนี้นะการปฏิบัติเป็นอย่างนี้นะ อย่างน้อยที่สุดเราพิการทางสายตากูนี่เหรอโว้ยฉันนี่เหรอโว้ยมาบำเพ็ญกุศลนั่งกรรมฐานถวายเป็นราชการะพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9แล้วจ้า ไอ้ตาดีๆทำได้บ้างไหมครับ ทำไม่ได้เห็นไหม เห็นไหมแต่พวกเรานี่ทำได้ ฉะนั้นพวกเราต้องได้รับคำว่า ชิตังเม ชนะแล้วโว้ยชนะแล้วโว้ย มึงมาชนะอยู่กูบ้างสิ ใช่ไหม โยมอรชุนเหน็ดเหนื่อยมามากมายก็ต้องการตรงนี้แหละเพราะชนะใจตนเอง มาบอกเรามหามนัสก็กระตือรือร้นเหลือเกิน นะ ฉะนั้นวันนี้ก็ขอ กล่าวปาลบพจนกถาไว้ให้ท่านทั้งหลายได้คิด มาดแม้นว่า ถ้าอาตมาพูดคิด สิ่งใดไม่ดี ก็ขึ้นอยู่กับอาตมา รับไว้ สิ่งใดที่ดี มีพูดด้วยเจตนาดีไม่ได้คิดทำลายสังคม อาตมาก็ชั่วอาตมาเป็นคนดี แต่ถ้าอาตมาไปคิดร้ายให้ร้ายป้ายสีใคร นะอาตมาก็เป็นคนชั่ว ไม่มีใครรู้นอกจากตัวอาตมาเองถึงรู้ และคนจะมั่งมีสีสุขอะไรแม่ละไมก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าจะทำพินัยกรรมจะยกให้พระพิศาลประชานาถบ้างหรือไม่ นะจ๊ะวันนี้ก็ขอกล่าวเปิดประชุมไว้ณโอกาสนี้ ในที่สุดนี้ขอ ปุญญานุภาพ กิตติยานุภาพ วิริยะบารมีที่พวกท่านเพียรพยายามทำมานี้ที่ดันด้นมาถึงวัดสุทธาราม ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรง มั่งมี สีสุขด้วยศีลสมาธิปัญญาที่เรียกกันว่าไตรสิกขา ขอให้พวกเราจงตั้งจิตตั้งใจ ประดับจิตประดับใจเอาแต่คุณงามความดีกลับออกไป สิ่งใดขาดตกบกพร่องเข้ามาวัดแล้วก็ถือว่ามาวัดถึงซึ่งคุณธรรม นะทุกโศกโรคภัยแค่เจ็บเสนียดจังไรสิ่งใดว่าร้ายขอให้หายสิ้นสาบสูญไปจากพวกเราทันที ขอให้พวกเราจงคิด มั่งมีสีสุขคนนะหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์เสนียดจังไรหายไปจากพวกเราทันทีสัพพะทะนังสัพพะราพังพวันตุโวราคันตุสุรคตุสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจังอายุวันโนสุขขังพระรังทั่วหน้ากันเทิน